มือสุดท้ายที่จะได้อยู่นนะทอลวงฮัลโหลสบายดีทุกคนมาต่ออยู่ที่ร้มกันโอเคไปเรียม <c oughs> <c oughs> <c oughs> ให้แจงตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วยังบดหัตในเกียยมเ้ไปใส่เครืวอตอนี้เลยนะซื้อมาได้ยัซื้อมาเน่จะซื้อกินไหนก็ได้ก็ไม่แล้วจะกินไหนอยู่มันน่าจะกินไหนนั่แหละยังไม่บูดนะเกินค่ะกินข้าครับพอดี ก <laughs> ินกันนะเป็นอะไรตอนนี้เป <Prof> ็นเวลาสองโมงจิบเเที่ยวมองก็คือนอนห้องที่บอกนั่นแล้วเตือนมาเป็นางน้าแลไรเราก็นอนต่อแล้ตอนไหนะมาตอนตอนนี้ที่โมเป้ยเซ่าหอนตือน กิซิดาเท่เาใด้กูหูยแบบเสียชีวิตมาทำไมที่นี่ครับก็ไม่รู้มาเสียตังค์เออนอนตัวแล,ล,แล้วจำจำแหลงเราค่อยออกคุณทำอะไรคะเพราะว่าเราเอินหลุดก๊อกมาได้เราก็ต้องวิ่งไปหาเขาสิครับผมเอิญเอยมามาห้ามาหักแต่กระบอกมาเนาะหุดเมีย อ๋อรกว่างไรข้ามมาได้เบื้งนี้โตทางนี้มันบอกอืมอ่าเมย์เมยไปทางนั้นอยากจะบอกว่าเขาเป็นนักท่องเทีย่ยวหรือว่าเป็นผู้ประสบภัยกันแน่เออเบางจากวิดีโอนี้ก็ได้รถก๊กกกเย็นไล่เย็นส,สบาย <c oughs> หลังจากที่เอิญก็กอกไปกินข้าวซุยเรียบร้อยแล้วมาพักพรตอนนี้ก็เป็นเวลาจิตโมงที่เขาต้องออกไปกินข้าวอีกแต่ว่าเขาบหูสะทานทีตอนนี้เขาขี่รถจักอยู่เนาะจะเป็นอัดซ้ำโดยที่ว่าเป็นผู้บ่าวาที่อยู่ที่เป็นพนักงานอยู่ที่บนพักของเขาเขาจะอาซ้ไปส่งเพราะว่าเขาบููทางไปทำเขาจะรว,วเขาจะว่าไอไปส่งก็ได้เดี๋ยวไปส่งแล้วก็อัดซ้ำพาไป แการโบอกไก่โบกไก่ดอกการหูสุดเกิงจริน้อยหนึงห่งเพอเพิ่นอุตส่าห์ใจดีอาซาไปส่งเดยงจนไปหอทานกันเลยทำตอนกลับดิกระโบกคือการเราจะกลับแล้วได้ดนอมาเหรกามาถึงแล้วนะคะพ่อ <c oughs> <c oughs> ไ,ไนะด้แน่โอเคเลยนะสวยลูกเป้อย่างอริสอร่อยนะคะ <c oughs> มือสุดท้ายที่จะได้อยู่นะคอหลวเงเวงตันนะจิกับ <c oughs> มือเราโมเมนต์อ,อย่างดอกเงินหมดแล้ว <c oughs> อีพีก็จะเป็นอีพีสันส้นๆที่ว่าเป็นมือที่่องเที่ว่าบริปลินไปเที่ยวใส่เลยมีแต่หมดไปซื้อกินแล้วก็แล้วลก็เป็นชิปแบบเส้งเงินเฉพาะข้องกิน่นอืข้องกินล้วนๆเลยแกที่กลับื่อนประมาณ12โมงก็ะจะ เากินนี้แล้วเราจะกลับไปผัดพรกับใจแลกพี่้ะซิไปหมองไปเมางจะก,กินสิวส้มเขียวระดับอยูจใส่ส้มเขียวระับห่อง่ะแหละย <laughs> ูองว่าเออนหลุดกันยาตอทชวงนี้นะพูเป็นช่วงนี้ดอกนึกว่าเป็นน้ำเเผวาโเพรามากก <laughs> บายบายทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมือที่เขาจะกลับเนาะก็ไปกันทายโอ้โหทายวปดีโอไว้เป็นที่ไหนเนยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเที่ยวสองคนไปตู้ค่ากันตอนนี้กำลังไปส,สอบวันนั่งใช่แล้วเราไปก็พอทันกับ <c oughs> อเมซอนนี่นะเราซื้อแต่แรกก็ซื้อน้ายู่อเมซอนหลังจากจเขาได้นั่งเนาะเขาก็ไปไน,นั่งด้วกันแล้วเขาก็ ถ่ายไปดูลมกันแบบซีมันจะลำบากให้คนทั้งข้างเนาะมันนานเขาจะาต้องการพักพอนะฮะกระซอกแตงมานั่งบนไม้บดละมาทุกคนเพราะว่าเขาห้าแล้วดีแล้วเพราะว่ามันบ่มีพายนั่งเขาก็เลยมานั่งแล้วก็ลมกันแล้วก็ฟังเพลงมันจึงบรุรกกวนคนอื่นเนาะและการถ่ายอกีกสําหรับอีพีนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน